นี่นะคะทุกคน คิดว่าไม่มีใครอยู่ นางก็เข้ามา เข้ามาเพื่อที่จะมาดุ พี่ตาแมว พอดีคุณแม่นั่งอยู่ ตกใจค่ะ ตกใจเลย เลยรู้สึกผิด นี่คือพี่ตาแมว นอนอยู่ กลัว ขึ้นมาหาแม่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ กลัวค่ะ รู้สึกผิด ห้ามมาดุนะ ห้ามมาดุพี่นะ เข้าใจไหม มาเล่นบ้านเขาห้ามมาดุพี่นะ ถ้าดุพี่จะไม่ให้เข้ามา แมว แล้วแมว แมว <laughs> กลัวไหม กลัวป่ะ